ศัพท์พันธุศาสตร์น่ารู้ ในบทเรียนพันธุศาสตร์ เราจะพบศัพท์มากมาย ซึ่งการที่จะเข้าใจถึงเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้ ก็ควรที่จะทราบความหมายของศัพท์เหล่านี้ พันธุศาสตร์ เป็นวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม จากบรรพบุรุษไปสู่ลูกหลาน ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมนั้นอาจจะเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ส่งผลต่อการดำรงชีวิตของเรา เช่น โรคซิกเคิลเซลล์ หรืออาจเป็นลักษณะทั่วไป เช่น สีผิว สีตา และเราก็ได้เรียนรู้มาแล้วว่า สิ่งที่ควบคุมลักษณะเหล่านี้ก็คือ ยีน นั่นเองค่ะ ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรม มีโครงสร้างประกอบด้วยสายโพลีนิวคลีโอไทด์สองสาย ลำดับการเรียงตัวของนิวคลีโอไทด์ในสาย ดี เอ็น เอ เป็นข้อมูลทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต ที่จะกำหนดว่าสิ่งมีชีวิตจะมีรูปร่างและลักษณะอย่างไร และควบคุมการทำงานต่างๆภายในสิ่งมีชีวิต ดี เอ็น เอ สายยาวๆนี้ก็จะมีบางช่วงที่เป็นยีน ซึ่งยีนเป็นส่วนหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ที่สามารถถอดรหัสเป็น อาร์ เอ็น เอ ได้ และแปลรหัสเป็นโพลีเปปไทด์ที่เกี่ยวข้องกับลักษณะทางพันธุกรรมที่ยีนนั้นๆควบคุม ดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่า ยีนเป็นหน่วยพันธุกรรมที่ทำหน้าที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต จากชั่วรุ่นหนึ่งไปยังอีกชั่วรุ่นหนึ่ง ซึ่งคำว่ายีนก็สื่อถึงการเกิดและชั่วรุ่นนั่นเองค่ะ โมเลกุลของ ดี เอ็น เอ จะขดพันกับโปรตีน ได้เป็นโครโมโซม โดยในแต่ละโครโมโซมของมนุษย์จะมียีนหลายตำแหน่ง เป็นร้อยเป็นพันยีน ถ้าเราจะศึกษาว่ายีนถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้อย่างไร ก็ต้องดูว่าโครโมโซมถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้อย่างไร เซลล์ร่างกายของมนุษย์เป็นดิพลอยด์ นั่นคือมีโครโมโซม สอง ชุด ดิพลอยด์มีรากศัพท์หมายถึง สอง เท่า ส่วนในเซลล์สืบพันธุ์คือสเปิร์มและเซลล์ไข่จะเป็นแฮปลอยด์ มีโครโมโซมเพียงหนึ่งชุด ในเซลล์ดิพลอยด์นี้จะมีคู่ของโครโมโซมที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกัน โดยสิ่งมีชีวิตจะได้รับโครโมโซมคู่เหมือนมาจากพ่อและแม่ฝ่ายละหนึ่งโครโมโซม เรียกว่า ฮอโมโลกัสโครโมโซม ฮอโมหมายถึงความเหมือน ซึ่งฮอโมโลกัสโครโมโซมจะมียีนที่ควบคุมลักษณะเดียวกัน อยู่ที่ตำแหน่งเดียวกัน เราเรียกตำแหน่งของยีนบนโครโมโซมว่าโลคัส ถ้าเปรียบเทียบนะคะ ก็จะเหมือนกับ location ของสถานที่ต่างๆนั่นเองค่ะ ซึ่งที่กล่าวไปแล้วตอนต้นว่า ลำดับนิวคลีโอไทด์ในยีนก็จะบ่งบอกชนิดและลำดับของกรดอะมิโนที่จะแปลรหัสได้ และกำหนดลักษณะทางพันธุกรรม ในตัวอย่างนี้นะคะ แถบสีม่วงจะระบุตำแหน่ง หรือที่เราเรียกว่าโลคัสของยีนที่ควบคุมสีดอก ส่วนแถบสีเขียวจะระบุโลคัสของยีนที่ควบคุมสีเมล็ด ซึ่งสองบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีลำดับนิวคลีโอไทด์ที่แตกต่างกัน แต่ในบางลักษณะเช่น สีเมล็ดข้าวสาลี หรือสีตาของมนุษย์นะคะ ก็จะมีการควบคุมด้วยยีนหลายคู่ หรือ polygenic trait ทำให้มีสีที่หลากหลายขึ้น นอกจากนี้นะคะ ยีนที่มีโลคัสอยู่ใกล้ชิดกันบนโครโมโซมเดียวกัน มักจะมีการถ่ายทอดไปพร้อมๆกัน เรียกยีนกลุ่มนี้ว่า linkage ยีนควบคุมตัวสีดำ และยีนควบคุมปีกกุดของแมลงหวี่ จะอยู่ใกล้กัน และมักจะถ่ายทอดไปพร้อมกัน ทีนี้เรามาดูที่แต่ละยีนกันบ้างนะคะ แต่ละยีนก็อาจจะมีรูปแบบของลำดับนิวคลีโอไทด์ที่แตกต่างกันได้หลายรูปแบบค่ะ เราเรียกรูปแบบที่แตกต่างกันของยีนว่า allele โดย allele ย่อมาจาก
อัลลีลมอร์ฟ
allele ก็คือกันและกัน และ morph ก็คือรูปร่างค่ะ มาดูตัวอย่างนี้กันนะคะ ยีนควบคุมลักษณะสีดอก ก็จะมีรูปแบบแรกเป็นอัลลีล P ใหญ่ และอีกอัลลีลเป็น P เล็ก ในอัลลีล P ใหญ่นะคะ เมื่อมีการสังเคราะห์โปรตีนก็จะได้เอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสารสีแอนโทไซยานิน ส่วนอัลลีล P เล็ก จะมีลำดับนิวคลีโอไทด์แตกต่างจากอัลลีล P ใหญ่ ก็จะไม่สามารถสร้างเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างสารสีแอนโทไซยานินได้นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ยีนควบคุมลักษณะสีดอกก็จะมี สอง รูปแบบ หรือว่า สอง อัลลีลนั่นเองค่ะ ก็คือ P ใหญ่และ P เล็ก แต่ในบางยีนก็อาจจะมีมากกว่า สอง รูปแบบ เช่นยีนที่กำหนดลักษณะหมู่เลือดระบบ เอ บี โอ ก็จะมีได้ถึง สาม อัลลีลค่ะ ก็คือ ไอ เอ ไอ บี และ I เล็ก ซึ่งลักษณะที่มีการควบคุมด้วยยีนที่มีโลคัสเดียวบนโฮโมโลกัสโครโมโซม แต่มีอัลลีลมากกว่า สอง รูปแบบ เรียกว่า multiple allele เมื่อเราคิดถึงการแสดงออกของยีน ว่าถั่วต้นนั้นจะมีดอกสีอะไร มีลักษณะที่ปรากฏให้เราเห็นเป็นอย่างไร เราจะต้องพิจารณาทั้งสองอัลลีลบนโฮโมโลกัสโครโมโซม ที่ถั่วต้นนั้นมี นั่นคือ genotype ส่วนลักษณะที่ปรากฏให้เห็นเราเรียกว่า phenotype ซึ่งเป็นผลเนื่องจาก genotype เช่น เป็นดอกสีขาวหรือดอกสีม่วง pheno ก็หมายถึงปรากฏ แสดง ซึ่งแต่ละโลคัสของ homologous chromosome จะมีอัลลีลที่เหมือนกัน หรือต่างกันก็ได้ ถ้าเหมือนกันก็จะเรียก genotype แบบนี้ว่า homozygous โดย homo หมายถึงเหมือน โดยเมื่อมีอัลลีลเด่นทั้งหมดจะเรียกว่า homozygous dominant เมื่อมีอัลลีลด้อยทั้งหมดจะเรียกว่า homozygous recessive ถ้าแต่ละแท่งของ homologous chromosome มีอัลลีลต่างกัน ก็จะเรียก genotype แบบนี้ว่า heterozygous โดย hetero แปลว่าต่าง ซึ่ง phenotype หรือลักษณะที่ปรากฏของแต่ละ genotype จะเป็นดังนี้ จะเห็นว่า phenotype ดอกสีม่วง จะมี genotype ได้สองแบบ ทั้ง P ใหญ่ P ใหญ่ และ P ใหญ่ P เล็กค่ะ เราจะเรียกอัลลีล P ใหญ่ที่มีการแสดงออกเด่นกว่าเมื่ออยู่ร่วมกับอัลลีลด้อยในสภาพ heterozygous ว่าอัลลีลเด่น หรือ dominant allele ส่วนอัลลีล P เล็ก เรียกว่าอัลลีลด้อย หรือ recessive allele รู้ไหมคะว่า ลักษณะตาบอดสีเขียวแดงมีโอกาสพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิง ซึ่งแตกต่างจากลักษณะที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ ที่จะพบได้ในเพศชายและเพศหญิงเท่าๆกันค่ะ เพราะว่ายีนควบคุมลักษณะตาบอดสีจะมีตำแหน่งอยู่บนโครโมโซมเพศ โดยยีนอยู่บนโครโมโซม X แต่ไม่พบบนโครโมโซม Y เรียกยีนที่มีโลคัสบนโครโมโซมเพศแท่งใดแท่งหนึ่งว่า sex-linked gene หรือยีนที่เกี่ยวเนื่องกับเพศ ถ้าสนใจอยากทบทวนความหมายของศัพท์พันธุศาสตร์น่ารู้เหล่านี้ ลองทำ crossword ที่อยู่ในลิงก์ในคำอธิบายคลิปกันค่ะ